มา โยมพ่อโยมแม่จะแลผูกขวัญให้จักให้ชวนกันมา อย่าช้าลูกเต้าอยู่ไหนเรียกกันเข้ามาพี่น้องก็ด่าลูกหลานก็ดี ทั้งลูกคนน้อยคนกลาง คนใหญ่ลูกเขยสะใภ้โยมน้องโยมพี่ ให้มานั่งล้อมโอบอ้อมอารี ข้าวน้ำให้มีลูกหลานให้มามาผูกขวัญพ่ออย่ารออย่ารังมาก่อนมาหลังคนน้อย คนลาวิญญาณ ของพ่อวิญญาณของแม่อย่ารออย่ารังมาเถิดขวัญจงมา จะผูกข้อมือลูกขอผูกขวัญพ่อไปตามประสาดาด้วยใจสัตย์ซื่อทั้งหลานทั้งลูกขอผูกข้อมือถึงเหลือแต่ชื่อลูกก็บูชา ทั้งลูกทั้งหลานเพื่อนบ้านก็มีมันรออยู่นี่แล้วนะพ่อแม่นะ ถึงหมดสังขารวิญญาณ จะมาลูกขอบูชามาชื่นมาชม เฮอทั้งน้ำทั้งข้าวหามาไว้คอยคนใหญ่คนน้อยดูสนิทสนม ถึงเหลือแต่ชื่อก็จะชื่นชมขอกราบได้บังคม ผู้ขวัญพ่อแม่คืนถ้ามีชาติหน้าพ่อแม่เอ๋ย ถ้ามีชาติหน้าจะได้แนงนายลูกจะแก้ไขไม่คัดไม่คืนนี่ยังนอนคิด ทุกค่ำทุกคืน วันนี้มายืนคอยส่งวิญญาณเออ เออ